วัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับยูสวัสดีครับ
นี่พิธีกรร่วมมาอีกแล้วโอ้ยตายละ
พิธีกรร่วมนะคะ
มาพบเราต้องมา เฮ้ย เฮ้ย ดูพี่คนนี้ดิ ดูพี่คนนี้ดิ ดูพี่คนนี้
น้องก็กลัว
ดูพี่คนนี้
เฮ้ยร้องแล้ว
ดอกแดกดอกแดก
จะร้องแล้ว
ร้องอะไร ไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่ร้องหรอกเออ
ไม่ร้องไม่ร้องชอบ ชอบดิ
โอ้ย
เฮ้ยคืออะไรอะยู
นิ่งมากเลยอ่ะ
คืออะไรอะ
นิ่งมากเลยค่ะ
ขอหอมแก้มนิดได้ไหมครับ
ไหน kiss หน่อย
หอมแก้มได้ไหมครับ
kiss หน่อยได้ไหม
ขอพี่คนสวยหอมทีนึง
อือหือนิ่งมาก
เอ้ ย
นี่พี่คนนี้เคยเล่นกับละครกับแม่เมื่อสิบปีที่แล้วนะรู้ยัง
ไม่เคย
ยูแหมยืนนิ่งให้เขาก่อนเลยนะเราอ่ะ
กี่ปีแม่ไม่เจอกันอ่ะ
พี่เขาสวยอะเปล่า พี่เขาสวยอะเปล่า
อะไรอะไรอะไรเสียอาการเสียอาการ
เฮ้ ย พี่เขาสวยอะเปล่า
ไปไหมไปแม่กลับบ้านไป
โอ้ย